วันนี้นะครับเรามาถวายภัตตาหารเพล มาถวายน้ำปานะ มาถวายน้ำดื่มหนึ่งร้อยโหลนะครับ แล้วก็มาชำระ หนี้สงฆ์นะเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับวิญญาณทิพย์นะอาจารย์แม่สุชาดาพารวย ก็ขอให้กุศลผลบุญในการนี้เป็นพลวัตเป็นปัจจัย เกื้อหนุนดวงวิญญาณทิพย์อาจารย์สุชาดาพารวย ให้ทุกคนทุกท่านได้มีสุขพบโชค เฮงเฮงปังปังกันอีกนะครับ สาธุ แต่ว่าวันนี้บุญสำเร็จอีกหนึ่งบุญนั่นก็คือการหยิบยืมเตียงพยาบาลให้กับ ผู้ป่วยติดเตียงนะวันนี้กำลังขนย้ายไปที่บ้าน
หนองขามน้อย
หนองขามน้อยนะครับอันนี้ก็เป็นเตียงเตียงใหม่ๆเลยนะฮะเตียงใหม่ๆที่เราซื้อมานะครับแล้วก็เป็นบุญต่อบุญนะก็มาจากคณะสายบุญสุรินทร์ทีวีทุกท่านทุกคนนั่นแหละที่ร่วมด้วยช่วยกัน
ตำบลคลองเมือง
คนละเล็กคนละน้อยนะตามกำลังตามศรัทธานะครับการช่วยเหลือการเกื้อกูลเนี่ยผมเชื่อว่า บุญสำเร็จได้ด้วยการแบ่งปันครับเมตตาธรรมค้ำจุนโลกจริงๆฮะ ช่วยเหลือยามยากแบบนี้กุศลแรงอนุโมทนาสาธุครับ ที่นะครับเรามาทำบุญเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับอาจารย์สุชาดาซึ่งเป็นวิญญาณทิพย์นะซึ่งท่านไปศิษย์ประสาทไปสอนวิชาการคิดการคำนวณให้กับคุณหมอท่านหนึ่งนะก็มีโชคมีลาภกันมาโดยตลอดวันนี้ก็อุทิศส่วนบุญท่านด้วยการถวายน้ำดื่มจำนวนหนึ่งร้อยโหลนะถวายเพลถวายน้ำปานะถวายสังฆทานชำระหนี้สงฆ์นะวันนี้ก็อุทิศให้อาจารย์สุชาดา พารวยครับ
จ้าสาธุขอให้มีความสุขความเจริญกิจการเจริญรุ่งเรืองนะ ทำอะไรก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการสาธุ
ถึงแล้ววัดโคกสำโรง
อ๋อ
ตำบลศรีละกออำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมาครับ โอ้รถน้ำ
นู่นรถน้ำอยู่ฝั่งนู้นค่ะ
รถน้ำกำลังลงพอดี
วัดโคกสำโรงนะคะ กำลังเตรียมของไปถวายเพลพระนะคะ เตรียมแพมเพิร์สไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงด้วย
อภิปูชยามา
เอาตอนนั้นเรากินให้อ่านนะ เอาไปหนึ่งได้ตั้งตั้งหนึ่งก่อน เอาไปตั้งหนึ่งได้ เอาไปเอาเอาถูกปากได้หนึ่งก็ได้ เอาเอาเลยถูกเลย ถวาย
เอาอันนี้ก็คือกันนะอันนี้ก็คือกันได้ทันละ
สาธุสาธุสาธุ
วันนี้มาทำบุญเนี่ยจะอุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศลทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับให้กับ วิญญาณทิพย์ที่ชื่อสุชาดาพารวยครับเพราะอาจารย์เป็นวิญญาณทิพย์แล้วก็มาบอกหวยลูกศิษย์ลูกหาถูกทั้งบนทั้งล่างงวดที่แล้วครับ
อ๋อ จ้ะ
ครับ
อย่างนั้นก็ต้องต่ออาจารย์เจ้าโขให้ได้ดิโยม
ครับ
ถ้าว่าอุทิศให้นะ
อ่าอุทิศให้ครับ
เออเนาะ
ครับ
ที่ต้องต่ออาจารย์เจ้าโขของที่ว่าอนุโมทนาให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะ
ครับ
อาจารย์
ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลแผ่บุญกุศลไปให้ไพศาลถึงจะทาน
ถึงอาจารย์สุชาดา
อาทิตย์เลยนะครับ มารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันก็ร่วมทำงานกันทั้งหลาย
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง
ขออนุโมทนาในกุศลผลของท่านเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอท่านจง
เอวะนังอุปกัปปติ ปัจจตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขังภะ
ไปเยี่ยมฝากไปมอบให้กับผู้ป่วยติดเตียง
ครับ ครับผม
ที่หมู่บ้านโคกสำโรงเนาะ
ครับครับผม
ก็สองท่านฝากด้วยครับ
ครับครับอนุโมทนา
อ่าแล้วปิดท้ายก็ยกขึ้น ได้อยู่
พอดีไหมคะ
ไม่ได้แล้วนี่
พอดีพอดีเอาเชือกมัด
เอาเอาตัวนี้ล็อก
อ่าใช่ใช่ให้ล้อมันลงล็อก
เออนั่นละ
ล้อลงล็อกได้ไหม โอ้มันจะไม่เสียนี่
เราเราจะไปให้ท่าน
มายืมเตียง
ยืมเตียงไปให้ คนป่วยอยู่กับบ้านครับเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุ ครับก็เพิ่งกลับมาบ้านได้สามวันแต่ว่าก็เดินบ่ได้
อืม
เป็นแบบว่า
ลุกเองไม่ได้
ลุกเองไม่ได้ครับก็เลยมาขอยืมเตียง เออสมาคมของอัสดินครับเพิ่นก็มีให้บริการพี่น้องนะครับ
อืม จ้ะ
ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณ สมาคมของอัสดินนะครับ
ก็ได้ช่วยช่วยได้อยู่เนาะผู้ใหญ่เนาะเตียงเนี่ย
ได้ครับได้ ช่วยได้ครับ
เขากินข้าวคือเขาออกเขาลุกไม่ได้เลย
ลุกไม่ได้
ลุกไม่ได้
ครับ
ต้องใช้เตียงแบบปรับ
ครับเพราะว่าอยู่อยู่ที่บ้านจะใช้เตียงแบบ
ขึ้น
เตียง
เออ
พื้นไม้เนาะครับเนาะเออมันจะ
อืม เวลาลุกกินข้าวลุกอะไร
ลุกลุกไม่ได้ครับลุกไม่ได้
อืมมันลำบาก
ลำบากครับเลยมาขอยืมเตียงของสมาคมอัสดินครับ
อ๋อ จ้า ยินดียินดีค่ะยินดีช่วยเหลือค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับครับผม
ค่ะมีอะไรให้ช่วยเหลือก็
ครับขอบคุณมากครับ
ยินดีนะคะค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
คนคนป่วยชื่ออะไรนะต่อย อะไรคะผู้ใหญ่ขนเลยค่ะ ห่างจากที่นี่กี่กิโลคะบ้าน
ประมาณ สิบกิโล
สิบกิโลเอาเชือกมัดดีๆเด้อ
ครับผม ครับผม
อ่า
อืม
กำลังขับรถไปโรงเรียน ไปเรียนมทสเนี่ย
แม่น
อืม
มทสเรานี่ล่ะพ่อ
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุ
พ่อใหญ่นั่นน่ะเพิ่น
บ้านหนองขามน้อยตำบลคลองเมืองนะคะ มายืมเตียง เอาไปให้หลานชาย ซึ่งประสบอุบัติเหตุ อะไรนะคะ ชื่ออะไรนะคะ
นายอัครวินถิ่นนอก
อ๋ออายุสิบเก้าปีเนาะ
อัครวินถิ่นนอก อายุสิบเก้าปี
ประสบอุบัติเหตุ จ้ะ ขอให้เขาหายไวๆเนาะ
จ้า
ภาวนาให้เขาหายนะ
ขอบคุณค่ะ
ได้ ปึ๊บ
โอ้เอาไปออกมาข้างนอกนี่แหละวะทางฝั่งทางเหนือ
โอ้
ผลิตออกซิเจน
ขึ้นมาขึ้นหน้าแล้วนะพี่ใหญ่ ประสานงานไปทางรปไอ้รพสตดงพอง แต่คิดว่ามันสิ มีการ ยากหลายอย่างผมก็เลย คือเห็นทางอัศดินว่าเพิ่นมีนะครับ ผมก็เลยดำเนินการสายบุญเพิ่นนี่ สมาคมของอัศดินผมก็เลยได้โทรเข้ามาประสานงานนะครับ
อืม โทรปุ๊บได้ปั๊บ
ว่ามีครับ ก็เลยได้มาขอ หยิบยืมไป ให้ผู้ป่วยติดเตียงนะครับ
เป็นหลานผู้ใหญ่เอง
เป็นหลานผู้ใหญ่เองนี่แหละครับ
ที่ประสบอุบัติเหตุ
ประสบอุบัติเหตุเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด
อืม
เดินไม่ได้เลย
พฤศจิกายนใช่ครับ
อืม
เลย เขาท่านอัศดินต่อ
มอบผ้าห่ม
ครับครับ
ก็จะมีชาวบ้านหนองขามน้อยที่มาร่วมรับผ้าห่มด้วย
รับมอบผ้าห่ม ครับผม ครับ รับผ้าห่มบ้านน้องขามน้อยเดี๋ยวพาคนเฒ่ามา
ครับ
อ่า
เตียงสามไกลก็
ไปแล้ว
อันนั้นจะเป็นห้องเก็บ
อันนั้นเสียงต่อไปก็
เป็นเก็บชิ้น
ไปแล้ว เราต้องขอบคุณเทพอัศดินข้างหน้านะคะ
อืม ครับท่านเมตตาให้เนาะ
ที่เหมือนท่านแบบ อืม ท่านมาช่วยจริงๆ